เบิร์ดแล้วค่ำ
มันข้ามอะไร
ไอ้ท่ออุตน้ำอ่ะ
อ๋อมีจานมี
ด่วนเลย ครับ
โอ้ตัดผมก็จำไม่ได้เลย ตัดผมก็จำไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้มานานแล้วอะ
เรามีกล้องแล้วนี้เรามีกล้องแล้ว
นี่ห่างของอะไรครับ
ถามแล้วงงเลย เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์ผู้มาร่วมงานนี่หน่อยครับรู้สึกไงกับรถของเพื่อนคุณครับ
เจ๋งครับเจ๋ง
เจ๋งอันนี้เจครับเจสมาชิกของอู่ SB ครับเดี๋ยวปีใหม่เจอกันในเน็ตครับแหม รถของคุณโยครับอันนี้คุณโย อันนี้เรามาคอมเมนต์เจ้าของรถหน่อยขอสัมภาษณ์เจ้าของรถหน่อยครับว่ารู้สึกไงกับการทำครั้งนี้ครับรู้สึก
ดีใจครับเดี๋ยวรอ
ดีใจมากเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันช่วงปีใหม่ครับ
เป็นวิดีโอ
วิดีโอครับ
จะหาคุณใหญ่ๆอ่ะ กูวางไว้ตรงนี้อันหนึ่งอ่ะ
อาจารย์ครับสัมภาษณ์นิดนึงครับรู้สึกไงกับผลงานครั้งนี้ครับอาจารย์สัมภาษณ์นิดนึงครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อ๋อ รู้สึกว่าอาจารย์พูดแบบไม่ให้กำลังใจเจ้าของรถเลยนะครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของรถ
นี่อาจารย์เราถ่ายวิดีโอออกอากาศอยู่นะครับอาจารย์เราต้อง
อ๋อ
รักษาภาพพจน์หน่อยครับอาจารย์เป็นคนดีฟอร์มเป็นคนดีหน่อยครับ อันนี้ทำสเต็ปต้นนะครับลิ้นดี B16A ครับ
ใช่ที่ไหนล่ะ
เขาควายของร้านเฉลิมเฮดเดอร์ครับ
ข้อ
หัวฉีด JVVTI ครับ ฝาสูบแยงโดยจานชิงครับผม แยง IDA เสียตามสูตรนะครับ เราไม่รวมถังดัก อากาศที่เราตีขึ้นมาเอง ตามของซัมโบต้านะครับ จานจ่ายนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับจานจ่ายข้างในผสมทองไว้ครับ <laughs> รีดแรงม้าได้ถึง300ตัวครับแต่เราเอามาใช้แค่150พอครับ อันนี้คือเครื่องมือที่ขาดไม่ได้เลยครับนี่คือเครื่องมือที่ขาดไม่ได้เลยครับ เบน285ครับไม่มีอุปกรณ์ที่นี้ไม่สามารถทำรถได้ครับ นี้ช่างใหญ่ครับช่างมินรู้สึกว่า เหนื่อยกับการทำช่วงล่างมากครับช่วงนี้
ทำช่วงล่างมากูเป็นลิ้นน่ะลิ้นก็ทำช่วงล่างแล้ว
โอเคครับ นี่ฝาครอบวาล์ว D15B ครับ Modify เต็มครับทำสี
เรียบร้อยพี่แน่นไม่หลุด โอ้ขาดครึ่งคันยังไม่หลุดออกจากกันเลยพี่ แน่นจัด อะไรจันจ่ายเลยเปล่า รออะไรเนี่ย
รอจานหนู รอช้อนน้ำ
อุดติดอะไรไม่รู้นี่ไงอุดไปแล้วนี่
หาโต๊ะเจอยัง
นี่ไง หาเข็มขัดเหรอ
เข็มขัดรัดอยู่
อ๋อไม่ยาก มันเป็นรถนอก
ถัดมาแล้วตามด้วยสเต็ปเทพขั้นสูงสุดครับ F23A ครับ
F22
23ครับดูเลขครับ23ครับ
พี่มาเยี่ยมครับผมทำไมเนี่ย
23เอ๊ไม่เห็นเลยครับ23
รองเท้าเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยโอ้
ตกไป
ไอ้สองข้างเลย
อ
หรอ
แต่ว่าเราไม่หนาวขนาดนั้น
เพิ่งออกมาร้านพี่เบิร์ดเนี่ย
อันนี้แยงฝาโดยจานฉิงครับ
มาเอาสายไฟ
พี่กิ่งเอาอะไรเข็มขัดเหรอ
ดูจานจ่ายครับดูจานจ่าย
โอ้มองดูมืดขึ้นเลยว่ะ
ผมกำลังเอาเข็มขัดลามให้เลย
เลยครับ
แม่เจ้า
ท่อไอดีสกังหนึ่งครับสกังหนึ่ง
อ้าว
โอ้ยถึงเอาไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกมาด้วยเอ้
อะไรกันเนี่ยเปิดก่อนแล้วเนี่ย
เครื่องตัวนี้จะไปอยู่ในรถคันนี้นะครับ
ยไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกมาจากรถด้วย ถึงไอ้นี่
เกิดเห็นก็คงต้องระวังไว้ครับ
เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งไม่เตือนไม่เหี้ยไม่อ่านไม่ตัดนะ
ดูความดุความโหดของคันนี้ด้วยก่อนงูเห่าเป็นงูจงอางนะครับแม่
ไม่มี
ไม่ต้องมี
นี่เจ้าของรถเองครับแม่
นี่เป็นเสาหลัก
ดูหน้าครับ
สัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกไงกับผลงานครั้งนี้ครับที่ได้ทำวันนี้ รู้สึก
วันนี้หรือก่อนหน้านี้ครับผม
เอาวันนี้พอครับแหม รู้สึกเครียดหรือเปล่าครับหรือว่าประทับใจหรือภูมิใจยังไง
สุดยอดเลยครับผม
แหม แหมนี่เมียผมครับยืน ไปแล้ว
เคยประกวดเวทีแคทวอล์กมาแล้วครับ
นี่โคตรโหดครับคันนี้ สงสัยอากาศจะไม่ค่อยดีครับวันนี้